โอเคครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม NatzaFF อีกเช่นเคย ใครอยากได้เสื้อ ASUS กรุณาดูคลิปนี้ให้จบนะครับ เดี๋ยวผมส่งเสื้อ ASUS ไปให้นะครับ เพียงเม้น UID และตอบคำถามให้ถูกว่า กิจกรรม อะไรวะ
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
อะไร
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
ว่า ท่านี้ผมหมดกี่เพชรนะครับ ถ้าใครตอบถูกรับไปเลยเสื้อ ASUS นะครับและเม้น UID มาไว้ด้วยเดี๋ยวผมจะ สุ่มแจกนะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้มา แจกนะครับแต่ผมจะมาสุ่ม วันนี้ผมจะมาสุ่มชุดอุจิวะ อะไรนะ อุจิวะมาดาระนะครับ ว่าจะ ใน10ใบเราจะได้อะไรกันบ้าง ว่าจะได้โทเค็นหรือเปล่า อ้าวบัตรละตนเริ่ม สัก100เพชรพอ ว้าว โอ้ยไม่น่าเลย โอเคครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม NatzaFF อีกเช่นเคย ใครอยากได้เสื้อ ASUS กรุณาดูคลิปนี้ให้จบนะครับ เดี๋ยวผมส่งเสื้อ ASUS ไปให้นะครับ เพียงเม้น UID และตอบคำถามให้ถูกว่า กิจกรรม อะไรวะ
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
อะไร
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
ว่าท่านี้ผมหมดกี่เพชรนะครับ ถ้าใครตอบถูกรับไปเลยเสื้อ ASUS นะครับและเม้น UID มาไว้ด้วยเดี๋ยวผมจะสุ่มแจกนะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้มาแจกนะครับ แต่ผมจะมาสุ่ม วันนี้ผมจะมาสุ่มชุดอุจิวะอะไรนะ อุจิวะมาดาระนะครับ ว่าจะใน 10 ใบเราจะได้อะไรกันบ้าง ว่าจะได้โทเค็นหรือเปล่า อ้าวบัตรตันเริ่มสัก 100 เพชรพอ ว้าว โอ้ยไม่น่าเลย